เอามา
อันนี้คือเมนูที่แบบว่า ทุกคนรีวิวคือเข้าไปดูในเพจเขาอะ
อ่า
หมูกรอบคั่วพริกเกลือหรือพริกกระเทียม
อ่าอันนี้ก็น่ากินว่ะเออ
นี่นะคะ ต่อไปเป็น ไข่ข้น น่ากินมาก
จริงอันนี้น่ากินจริง
ดู อันนี้คือทะเลผัดผงกะหรี่ ทะเลผัดฉ่า
ๆโคตรน่ากินอ่ะ
น่ากินมากดูเครื่องดิ
Keing Ping Channel
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ Keing Ping Channel นะคะ พามากินร้านชื่อว่าเจ้หมวยกะทะลั่นนะคะ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านอาหารที่เป็นแบบอาหารตามสั่งอะไรอย่างนี้เขาก็คือจะมีแบบราดข้าว แล้วก็จะมีเป็นแบบสั่งเป็นกับข้าวร้านนะคะ พิกัดก็คือจะอยู่ มาสถานีคลองสานก็คือสถานีสายสีทอง สถานีสุดท้ายเลย แล้วก็เดินมานิดนึงเปิดใน Google Map ก็ได้ ร้านนี้นะคะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 8:30 ถึง 1 ทุ่ม วุ่นวายวุ่นวาย แล้วก็ร้านนี้นะคะเขาก็จะมีพวกแบบให้สั่งผ่านแอป Delivery อ่ะก็สามารถดูในเพจเขาได้เลยนี่นะคะ เมนูเขาก็จะประมาณนี้คือราคาแบบดีมากนะ
อืม
จะเป็นราคาแบบราดข้าวแล้วก็ราคาแบบกับข้าว
ใช่
มีแบบมีหมดคืออาหารตามสั่งอยากกินอะไรมีหมดผักพริกเผา
ใช่
ผัดกะเพรา
เนี่ยเมนูแล้วเมนูเขาเยอะนะมีสองด้านเลยนะ มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นด้วยอะไรแบบนี้อ่า
คือมี ไปเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราสั่งอะไรกันบ้าง
เอามา
นี่นะคะ พิธีการแรกก็คือ ต้องพริกน้ำปลาราดข้าว ตามสไตล์
ครับโอ้ขอบคุณครับ
ค่ะ นี่นะคะเมนูแรก อันนี้คือเมนูที่แบบว่า ทุกคนรีวิวคือเข้าไปดูในเพจเขาอะ
อ่า
คือต้องมีเมนูนี้ก็คือจะมีปลาหมึกกุ้งแล้วก็มีปลาหมึกกรอบ เดี๋ยวเราลองปลาหมึกนี่
น่ากินนะปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลยนะ
น่ากินมากแล้วคือกุ้งก็ตัวใหญ่นะ
ใช่
นี่ข้าวนิดนึงแล้วก็ ราดพริกน้ำปลาไป
เป็นไง
ปลาหมึกแบบ กรึบกรึบหนึบหนึบอะ แล้วคือไม่เผ็ดมากแต่เข้มข้น อร่อยรู้แล้วทำไมอันนี้ถึงคนรีวิวเยอะ
ใช่เครื่องเขาเยอะนะดูดิ มีหมดเลย
นี่ตักให้ดู คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะหอมอะ
เออแล้วถ้าเกิด
แล้วแบบเค็มๆเผ็ดๆอร่อย
แต่ว่าถ้าอยากได้แบบกะเพราแบบกุ้งอย่างเดียวปลาหมึกอย่างเดียวก็สั่งได้อยู่ที่เราสั่ง
ใช่
จานต่อไปเจ๊ผิงเลือกอะไรดีครับ
นี่อันนี้จ้ะ หมูกรอบคั่วพริกเกลือหรือพริกกระเทียม
อ่า อันนี้ก็น่ากินว่ะเออ
นี่ ดูความกรอบของหมูใกล้ๆ
โอเค
นี่นะจ๊ะ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ <laughs> ยิ้มหวานหน่อยดิยิ้มหวานหน่อย
อะไรคะยิ้มหวานยังไงยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน เอ้
ยิ้มหวาน
ย
mini heart ด้วย mini heart ด้วย mini heart
<laughs> อ่า
เข้ากินเข้า
ไป เอ้า
นี่
อ่าไป
ไปเลยนะ คือหนังกรอบมากอ่ะ
จริง
แล้วเคี้ยวไปแบบ ได้ยินเสียงไหมไม่รู้ แล้วเคี้ยวไปคือมันแบบมันแตกอ่ะ นี่นะคะต่อไปเป็น ไข่ข้นคือสามารถสั่งได้นะว่าไข่ข้นอ่ะเป็นแบบจะใส่อะไรแต่อันนี้คือเราสั่งเป็นแบบไข่ข้นเพียว
โคตรน่ากินนะมันดูเยิ้มๆมากเลยนะ
แล้ว feel แบบ ดูดิ คือร้อนอ่ะขอวางได้ไหม
วางได้วาง
นี่ดู
<laughs> อืมน่ากินอ่ะ
มีคนอยากกินนะคะ
<laughs>
นี่ อะไรนะ คือเป็น feel แบบ ปรุงแบบไม่ใช่ปรุงไข่ข้นอะ เป็นการปรุงเหมือนไข่เจียว
อ่า
แต่ว่ามีความแบบเนื้อสัมผัสเป็นไข่ข้น
อ่า
คือเค็มแบบเค็มนำอะแต่เป็นเค็มนำแบบกลมกล่อมอธิบายไม่ถูกแต่คือกินกับข้าวแล้วแบบ
อ่า โอเค
โอเค ต่อไปนะคะอันนี้คือ น่ากินมาก
จริงอันนี้น่ากินจริง
ดู อันนี้คือทะเลผัดผงกะหรี่
ๆอืม
นี่นะคะดูปลาหมึกเขาก็คือตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่แต่อันนี้ทะเลคือไม่ได้มีหมึกกรอบนะมีแต่แบบ
อื ม เออ
หมึกกุ้ง แต่คือเขาแบบดูดิดูเนื้อไข่ดูโอ้โห ดูควัน
น่ากินนะ
สุดๆนี่เดี๋ยวเราลองดู
โอ้ข้าว ขอบคุณครับ
ว้าว
ขอเหรอขอกินด้วยเหรอขอกินด้วยเหรอ
ขอกินด้วยเหรอคะขอ
ขอยิ้มหวานก่อนเดี๋ยวให้ยิ้มหวานก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยิ้มหวาน อยากกินไหม
<laughs> อันนี้มันเผ็ดกินไม่ได้เดี๋ยวก่อนให้อีผีกินก่อน
นี่หนวด
ต้องกินนะ
ร้อนมากไป คือหมึกน่าจะแบบมาจากทะเลเดียวกันอ่ะ
<laughs>
คือแบบสดมากคือ กรอบมาก
อ่า
หนวดอ่ะ แล้วผงกะหรี่แบบหอมเข้มข้นอร่อย ผงกะหรี่ดี นี่นะคะ อันนี้ต่อไปเป็น ทะเลผัดฉ่า
โคตรน่ากินอ่ะ
น่ากินมากดูเครื่องดิใครที่ชอบกินพวกแบบเครื่องมันนะดูดิ
จริง
แล้วปะโอ้ร้อน
พูดร้อน <laughs>
แล้วปลาหมึกเขาคือแบบ
ใหญ่นะ
ใหญ่คือทะเลเดียวกันแน่นอนดูกุ้งอันนี้เราลองกุ้งบ้างเราลองแต่ปลาหมึกมาแล้ว
เออ
นี่ ขอเป็น feel แบบว่าวิดน้ำ คือข้าวนิดเดียวคือกุ้งจะเต็มช้อนแล้วนะ
เออ
ไปเลยนะ
โคตรน่ากินอ่ะ กุ้งตัวใหญ่มากเลยนะ
กุ้งคือแบบ กรึบมาก แล้วแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ overcook มันแบบสุกกำลังดีอ่ะ
ดึงดึงนะดึงดึงนะ
แล้วเครื่องคือแบบ อร่อยเผ็ดแต่ไม่ได้แบบเผ็ดมากก็คือเผ็ดแบบ
เออ อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเผ็ดแบบนัว
อ่าโอเค
เค็มนิดๆอร่อย
เอาไปกินกันโอเค
ไปเดี๋ยวเราไปกินกัน นี่นะคะเราก็กินกันเสร็จแล้วนี้คือค่าเสียหายของเรา เรากินกันไปทั้งหมด870 บาทแต่คืออันเนี้ยกินแบบ4คนแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวอีกมีข้าวมีน้ำมีอะไรอีกเยอะมาก
มีกลับบ้านด้วยนะ
ใช่แล้วก็มีสั่งกลับบ้านอันนี้จะบอก คั่วพริกเกลือหมูกรอบเป็นกับข้าวนี่120ผัดผงกะหรี่150 บาทคือแบบว่าคุ้มมากแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นทีเด็ด กะเพรากุ้งหมึกกรอบ150ดีมากนะคะถ้าใคร มาแถวนี้นะลองมากินกันได้ชื่อร้านเจ๊หมวยกะทะลั่นนะคะนี่นั่งรถไฟมาได้เลยสายสีทองสถานีคลองสานเดินมานิดเดียวถึงเลยแล้วก็ร้านหน้าเดี๋ยวเราจะไปกินกันที่ไหนรอติดตามกันดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ
Keing Ping Channel.